แอฟออกโรงแจงดราม่าน้องปีใหม่ใช้อภิสิทธิ์จูงมือซนฮึงมิน เป็นดราม่าสนั่น X สำหรับการแข่งขันฟุตบอลรอบคัดเลือกโซนเอเชียระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเกาหลีใต้ ซึ่งการแข่งขันฟุตบอลครั้งนี้มีผู้ชมทั้งคนในวงการบันเทิง กีฬารวมถึงคนดังต่างเข้าร่วมชมเกมการแข่งขันนี้เป็นจำนวนมาก ไม่เว้นแม้แต่นางเอกชื่อดังอย่างแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ที่ได้จูงมือลูกสาวน้องปีใหม่เข้าร่วมชมการแข่งขันฟุตบอลครั้งนี้ด้วยไม่เพียงเท่านั้นน้องปีใหม่ยังได้จูงมือซุปตาร์นักเตะซนฮึงมิน เข้าสู่สนามก่อนลงแข่งอีกด้วย แต่งานนี้ดูเหมือนเรื่องจะบานปลายเมื่อชาวเน็ตจับผิดว่าใช้อภิสิทธิ์ดาราหรือเปล่า ล่าสุดแอฟ ทักษอรเคลียร์ถึงประเด็นดังกล่าว ซึ่งเจ้าตัวชี้แจงว่า แอฟก็ยังรู้สึกว่าแอฟดีใจและเป็นเกียรติที่ปีใหม่ได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในเด็กที่ทำหน้าที่ตรงนั้น และทุกคนก็น่าจะเห็นว่าปีใหม่เขาตั้งใจมาก ซึ่งเขาตั้งใจในการฟังว่าจะต้องทำยังไง มีหน้าที่ยังไง เขาก็เต็มที่กับหน้าที่ ส่วนในเรื่องของการคัดเลือกเท่าที่ทราบไม่ว่าจะเป็นไทยหรือต่างประเทศ เขาก็มักจะคัดเลือกจากหลายๆกลุ่ม คือมันจะมีหลายกลุ่มมากไม่ว่าจะเป็นน้องๆที่ฝึกอยู่ในสมาคมฟุตบอล หรือเยาวชนที่เขากำลังจะขึ้นมาเป็นนักกีฬาฟุตบอลมืออาชีพ ทั้งลูกหลานนักเตะ อันนี้ก็ต้องให้เขา หรือลูกหลานสปอนเซอร์ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าทีมฟุตบอลก็ต้องมีสปอนเซอร์ เพราะฉะนั้นจะมีหลากหลายกลุ่ม ไม่ได้มีกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แล้วก็รู้สึกว่าปีใหม่ได้เป็นหนึ่งในนั้น ซึ่งเราก็ติดตามและรู้จักคอมเมนต์ทุกอย่าง ส่วนคอมเมนต์ที่บอกว่าอย่างน้อยน่าจะให้เป็นน้องที่สนใจในด้านกีฬานี้ก็จะมีประโยชน์ ซึ่งเราอยากจะบอกว่าปีใหม่ก็สนใจแล้วก็เตะบอลเหมือนกัน แต่ว่าที่ผ่านมาอะไรที่เป็นกิจกรรมที่โรงเรียนเรามักจะไม่ค่อยได้ลงรูป เพราะเข้าใจ ซึ่งปีใหม่ก็เตะฟุตบอลที่โรงเรียนเขาก็เล่นกีฬานี้ด้วยเหมือนกัน แต่ทุกคนอาจจะไม่รู้คิดว่าเป็นเด็กผู้หญิงและไม่เคยเห็นปีใหม่เตะบอล เลยคิดว่าทำไมไม่เอาคนที่เขาชอบเตะบอล ซึ่งปีใหม่เองก็ชอบเหมือนกัน แล้วเขาก็ภูมิใจในหน้าที่ของเขา เพียงแต่ว่าเราก็เข้าใจ ซึ่งเราไม่เคยนำเสนอภาพนั้นออกไปเอง ทุกคนจึงไม่รู้ว่าน้องปีใหม่ชอบเตะบอล ส่วนสาเหตุที่เราไม่ค่อยลงภาพน้องปีใหม่เล่นกีฬา เพราะกลัวจะไปติดน้องคนอื่น ซึ่งมันเป็นสิทธิส่วนบุคคล เราก็ไม่อยากที่จะเสนอในทุกแง่ทุกมุมในชีวิตส่วนตัวด้วย แต่ถ้าไปเที่ยวเล่นหรือที่เขาบอกว่าแม่โพสได้เราก็โอเค ซึ่งเขาก็ภูมิใจในการทำหน้าที่นี้เหมือนกัน และมันก็เป็นเหมือนการสร้างแรงบันดาลใจของเด็กที่มีโอกาสได้ลงสนามกับนักบอลมืออาชีพจริงๆ และเขาได้แรงบันดาลใจในการกลับไปฝึกฝนกีฬา ซึ่งเขาก็เป็นเหมือนเด็กทั่วๆไปทุกคน ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจาก entertain ที่นี่ .com ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวกอสซิปดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ